เมซีเย่สิบแปดกระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวคนยิงธนู
สรุปเดือนมีนาคม
ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ เจ็ดจุดห้า ขนาดปรากฏ เก้า ลิปดา พบครั้งแรกโดย ชาร์ล เมเซีย เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สิบเก้าจุดเก้า นาที พิกัด Declination ลบสิบเจ็ด องศา แปด ลิปดา เวลาที่เหมาะสมช่วงฤดูร้อน เมซีเย่สิบเก้า กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ เจ็ดจุดสี่เจ็ด ขนาดปรากฏ สิบเจ็ด ลิปดา พบครั้งแรกโดย ชาร์ล เมเซีย กลุ่มดาวคนแบกงู พิกัด Right Ascension สิบเจ็ด ชั่วโมง สอง นาที สามสิบเจ็ดจุดหกเก้า วินาที พิกัด Declination ลบยี่สิบหก องศา สิบหก ลิปดา สี่จุดหก ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม เมซีเย่ยี่สิบ เนบิวลาสามภูในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดเนบิวลาเรืองแสงเนบิวลาสะท้อนแสงและเนบิวลามืด ความสว่างปรากฏ หกจุดสาม ขนาดปรากฏ ยี่สิบแปด ลิปดา พบครั้งแรกโดย ชาร์ล เมเซีย
เมซิเย่ยี่สิบเอ็ด กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ หกจุดห้า ขนาดปรากฏ สิบสาม ลิปดา พบครั้งแรกโดยชาญเมซิเย่เมื่อ ห้า มิถุนายน หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สี่จุดหก นาที พิกัด Declination ลบยี่สิบสอง องศา สามสิบ ลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม
เมซิเย่ ยี่สิบสอง กระจุกดาวทรงกลมในกลุ่มดาวคนบิงธนู ชนิดกระจุกดาวทรงกลม ความสว่างปรากฏ ห้าจุดห้า ขนาดปรากฏ สามสิบสอง ลิปดา พบครั้งแรกโดยอับราฮัม อีเลอร์เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม หนึ่งหกหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สามสิบหก นาที ยี่สิบสามจุดเก้าสี่ วินาที พิกัด Declination ลบยี่สิบสาม องศา ห้าสิบสี่ ลิปดา สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ฟิลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม
เมซิเย่ยี่สิบสาม กระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ หกจุดเก้า ขนาดปรากฏ ยี่สิบเจ็ด ลิปดา พบครั้งแรกโดยชาญ เมซิเย่ เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบหกจุดแปด นาที พิกัด Declination ลบสิบเก้า องศา หนึ่ง ลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม
เมซิเย่ ยี่สิบสี่ เมฆดาวเล็ก ในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดเมฆดาว หนึ่งในสมาชิกที่ไม่ใช่วัตถุอวกาศห้วงลึก ความสว่างปรากฏ สี่จุดหก ขนาดปรากฏ เก้าสิบ ลิปดา ลงบัญชีของเมซิเย่เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งเจ็ดหกสี่ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที พิกัด Declination ลบสิบแปด องศา ยี่สิบเก้า ลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม เมซิเย่ ยี่สิบห้า กระจุกดาว เปิดในกลุ่มดาวคนยิงธนู ชนิดกระจุกดาวเปิด ความสว่างปรากฏ สี่จุดหก ขนาดปรากฏ สามสิบสอง ลิปดา พบครั้งแรกโดยชองฟิลิปลัวเดอเชโซ กลุ่มดาวคนยิงธนู ราศีธนู พิกัด Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สามสิบเอ็ดจุดหก นาที พิกัด Declination สิบเก้า องศา สิบห้า ลิปดา เวลาที่เหมาะสมเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม
เดือนมีนาคมนี้เราได้รู้จักวัตถุเมซิเย่อีก แปด ชิ้น ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่กับสรุปประจำเดือนเมษายน สวัสดีครับ